ครับกลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของถอดสลักข่าวนะครับกับผมสุรนันท์เวชชาชีวะครับช่วงแรกพูดถึงเรื่องน้ำ ช่วงที่2นี่ขออนุญาตพูดถึงเรื่องยาเสพติดวันก่อนนี้พูดเรื่องบ่อนไปนะครับวันนี้ขอพูดเรื่องยาเสพติดจริงๆเป็นอบายมุขอีกอย่างแล้วก็อันนี้ค่อนข้างรุนแรงยิ่งกว่า อบายมุขอย่างการพนันแต่บางครั้งมันก็เกี่ยวเนื่องกันนะครับอย่างที่ผมบอก การพนันยาเสพติดการค้ามนุษย์ นะครับหลายๆอย่างเนี่ยที่เป็นธุรกิจสีเทาหรือสีดำไปเลยเนี่ย เกี่ยวเนื่องกันครับ นี้รัฐบาลชุดนี้เนี่ยรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรจริงๆเข้ามาเนี่ย เรื่องหนึ่งที่พูดตลอดนะครับก็คือเรื่องของการแก้ปัญหายาเสพติดการปราบปรามยาเสพติดอย่างเด็ดขาดและผมคิดว่าคราวนี้เนี่ยได้รับความนิยมมากครับโพลของสวนดุสิตนี่ออกมาบอกว่า พอใจในการปราบปรามของรัฐบาลยิ่งลักษณ์มากที่สุดใน 19.41% พอใจในการปราบปรามของรัฐบาลอภิสิทธิ์มากที่สุด 15.82% แต่ที่น่าแปลกใจไม่น่าแปลกใจหรอกที่น่าสนใจดีกว่าบอกว่าพอใจการปราบปรามของรัฐบาลทักษิณมากที่สุด 64.77 นะครับคุณยิ่งลักษณ์ใช้เวลาอีกนิดครับต้องไล่ตามพี่ชายตัวเองให้ทัน แต่สิ่งที่เห็นชัดก็คือว่า หลายคนไปบอกเรื่องของการฆ่าตัดตอนตอนนั้นสมัยอดีตนายกรัฐมนตรีพันตำรวจโททักษิณชินวัตรหรือ การเมืองที่ไปโจมตีท่านว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เอา ตำรวจไปฆ่าคนนู้นคนนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เรื่องนั้นก็ผมก็ไม่เห็นด้วยนะครับเพราะว่าผมคิดว่า นโยบายก็เป็นนโยบายแล้วผมก็เชื่อมั่นว่าอดีตนายกรัฐมนตรีนั้นก็ไม่ได้สั่งให้ไปฆ่าใครเป็นเรื่องของนโยบายปราบปรามยาเสพติดคำพูดอาจจะแรงนิดนึงนะครับสงครามกับยาเสพติดแต่มันก็เป็นวิธีการที่จะรณรงค์กระตุ้นแล้วก็ทำให้ เจ้าหน้าที่เนี่ยทำงานบังคับใช้กฎหมายอย่างเต็มที่แต่แน่นอน เมื่อกดดันลงไปเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันก็มีการใช้อำนาจในทางที่ผิด นะฮะเกิดขึ้นครับไม่ใช่เฉพาะเรื่องของยาเสพติดเรื่องของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็เกิด นะฮะพอใช้อำนาจไปถือปืนบางทีเนี่ยแล้วก็ไม่ใช่คนส่วนใหญ่นะครับไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจหรือทหารส่วนใหญ่แต่มันก็มีคนที่ไม่ดีที่ทำให้เกิดความเสียหายไปทั้ง องค์กรและก็ประเทศชาติด้วยตรงนี้ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรอบนี้ ไหวตัวทันนะรีบบอกเลยบอกว่าการปราบปรามต้องทำอย่างเต็มที่ แต่อย่าให้มีการฆ่าตัดตอนแหมร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรีบกันท่าไว้ก่อนเลยนะครับว่าอย่าให้มีการฆ่าตัดตอน เพราะว่าถ้าคือไม่ใช่อย่าคงไม่อย่านะครับให้ระวัง แล้วก็ระวังว่าจะถูกฆ่าตัดตอนกันเองด้วยร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงโมโยนอย่างนี้เพราะจริงๆมันมีครับบางทีเก็บกันเองบางทีเจ้าหน้าที่ตำรวจ นะครับก็อาจจะมีผลประโยชน์แล้วพอคนที่เข้ามาให้การหรือถูกสอบสวนหรือถูกจับได้เนี่ยกำลังจะซัดทอดเนี่ย บางทีมันก็เกิดกระบวนการที่ไม่ควรจะเกิดขึ้น ตรงนี้ต้องระมัดระวังแต่ถามว่าเรื่องยาเสพติดทำไมเป็นเรื่องใหญ่ อันนี้มันทิ้งกันไม่ได้จริงๆครับเพราะว่า มันเป็นตัวที่ทำลายประเทศแล้วผมเช็คทีไรนะครับไม่ว่าการสำรวจความคิดเห็นจะเป็นสำรวจความคิดเห็นแบบเปิดสาธารณะอย่างสวนดุสิตหรือ ABAC นะครับหรือการแบบบางคนเข้าไปทำเซอร์เวย์นะครับเขาทั้งบริษัทห้างร้านหรือพรรคการเมืองเนี่ยก็จะรู้เลยว่ายาเสพติดนี่ขึ้นมาอันดับหนึ่งไปเดินหาเสียง นะครับหรือไปเดินพูดคุยกับคนในตลาดหรือในชุมชนโดยเฉพาะเนี่ยนะครับ คนจะบอกเลยบอกว่าโอ้โหไม่ไหวครับรัฐ 4-5 ปีที่ 3-4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเดินไปปากซอยก็ขายยาเสพติดกันอีกแล้ว สมัยที่คุณทักษิณเป็นนายกไม่มีตรงนี้งั้นคนก็โหยหา คุณยิ่งลักษณ์เข้ามามีพลตำรวจเอก เพรียวพันธ์ดามาพงศ์ นะครับแล้วก็ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงนะฮะแล้วก็ทีมงานทั้งหมดเนี่ย ผมคิดว่าเป็นตัวที่ขับเคลื่อนได้ดี สำคัญที่สุดก็คือว่า จะต้องจับทำลายแล้วก็ต้องให้ถึงต้นต่อขณะนี้เนี่ยที่จับกันได้อยู่ อันนี้ก็ต้องเรียนไปที่ทางรัฐบาลเช่นเดียวกันฝากร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงด้วยผมรู้มันสาวถึงยากแต่วันนี้ส่วนใหญ่ที่เห็นจับได้นี่คือจับปลายทาง ขนกันเป็นแสนเป็นล้านเม็ดใช่นะครับมูลค่าเป็น ล้านเป็นร้อยล้านเป็นพันล้านอะไรก็ตามเนี่ยนะครับมันก็มีจริงแล้วมันก็มี คนที่เข้าไปเกี่ยวข้องคือไอ้ที่จับได้เนี่ยจะยัดใส่ตัวหรือยัดใส่รถขนกันมาเนี่ย มันไม่ถึงอีกขั้นหนึ่ง จริงๆเราอยากเห็นถึงอีกขั้นหนึ่งก็คือว่าทำยังไงให้ถึงสาวถึงคนที่เป็นต้นต่อเป็นตัวการ นะครับแล้วก็สาวไปถึงเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ให้ความร่วมมือกับคนพวกนี้ ส่วนใหญ่พอถึงปั๊บติดปั๊บบอกคนมีสีจะเป็นไม่รู้สีน้ำตาลสีเขียวสีอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ มันหยุดไปเลยมันหายไปเลย นะฮะแน่นอนคนที่ ตามเรื่องนี้เนี่ยมันก็มีสองส่วนครับส่วนหนึ่งก็คือข้อกฎหมายบางทีไม่ถึงจริงๆหลักฐานมันไม่ถึงอีกส่วนหนึ่งก็คงต้องกลัวความปลอดภัยของตัวเองเพราะ กระบวนการเหล่านี้เป็นกระบวนการมาเฟียใหญ่ แต่มันทิ้งไม่ได้ครับ มันทิ้งไม่ได้แล้วต้องจับให้ถึงต้องฝากไว้ด้วยอีกส่วนหนึ่งที่ทำได้ดีนะครับแล้วผมก็ได้ยินมาเยอะก็คือสิ่งที่ทำมาก่อนในอดีตนี่ก็คือ เราต้องแยกครับแยกระหว่างคนที่เป็นผู้ค้าเนี่ยถือเป็นอาชญากรเลยเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะครับเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเนี่ยอย่าไปฆ่าตัดตอนข้างถนนอย่างนั้นไม่เอาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วให้บทเรียนกับเขาและให้บทเรียนกับสังคมแต่ผู้ที่เสพเนี่ยต้องเรียกว่าเป็นผู้ป่วยฮะ ผู้ที่เสพก็เข้าสู่สถานบำบัดสถานบำบัดตอนนี้มีเยอะนะครับมีเยอะมีของทหารก็มีเข้าค่ายทหารมีของกรม มหาดไทยก็มีนะครับของกระทรวงสาธารณสุข ก็มีต่างให้ความร่วมมือของเอกชนก็มีพวก NGO ต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับต้องให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่แล้วต้องรีบปรับให้คนเหล่านี้เนี่ยโดยเฉพาะคนที่เป็นเยาวชนของชาติเนี่ยต้องรีบปรับให้เขาเข้ากลับคืนสังคมได้อย่างแท้จริงใช้ชีวิตได้ให้มีงานมีกรรมมีการทำนะครับวันก่อนที่ท่านนายกรัฐมนตรีขึ้นไปภาคเหนือแล้วไปดูโครงการดอยตุงเนี่ยนะครับ ที่ก็จะเห็นนะครับว่าการปลูกป่าเป็นส่วนหนึ่งในกระบวนการที่เป็นโครงการตรงนั้นแต่การปลูกป่าแล้วก็การทำให้เสริมอาชีพให้กับชาวเขาหรือคนในพื้นที่นั้นเนี่ยก็เพื่อให้เขามีทางเลือกที่ไม่ไปค้ายาเสพติดตรงนี้ก็ต้องคิดถึงหลักเศรษฐศาสตร์ด้วยครับและนั่นก็คือถอดสลักข่าวในช่วงที่2นะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูข่าวต่างประเทศกันครับ
สนับสนุนรายการโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย และ www.bangkokvoice.com